ครับ
ไอ้คิววัน มึงเข้าแล้วเนี่ย อันนี้กูไอ้เหี้ยอ้วนอยู่นี่โอ้ฟ้าเริ่มมืดๆแล้วอ้วนรีบเข้า ไอ้เหี้ยอ้วน ฟ้ามันจะมืดแล้วรีบเข้า
รอรอรอแป๊บรอแป๊บกำลังไปกำลัง
ไม่มีแป๊บเร็ว แป๊บแป๊บแม่มึงอ่ะเดี๋ยวตีมึง
ไอพี่ปันวามันอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยช่วยด้วยผม
ขึ้นมา
ไม่รู้พี่เปิ้ลอยู่ไหนวะนี่ไง
มึงเดินไปไหนกูอยู่นี่
บันไดนี่ไงมีบันไดอยู่กำลังขึ้นไป
มึงไม่ใช่บันไดมึงไปไหนมานี่บันไดเหี้ยอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
อยู่ไหน อ๋อนี่
มา เฮ้ยผีมามึงรับผิดชอบกูรีบออกกูจะปิดทางบันได
อุ้ยอุ้ยซอมบี้
จำบี้อะไรไม่มี
ขึ้นมาไม่ได้นะน้อง ไม่ให้ขึ้นมานะ
นอนดีไหมกูนอนไม่ได้อ้วน
ก็ซอมบี้มันอยู่ใกล้บ้านเนี่ย
ไหน
เนี่ยมาดู
โอ้ยเยอะจังเลยฟันได้ไหมฟันได้ด้วยเฉยเลย
อ้า
มึงร้องอะไร
ตก
ตก
ช่วยด้วย
เฮ้ยจิ๋หายแล้วกูไม่เชื่อมึงละอยู่นั่นเลย นอนได้ไหม เฮ้ยนอนได้ปะ
อ้าพี่ปันช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไร
ผมถูกยิงช่วยก่อน
เขามีทางมีตอไม้ตรงไหนขึ้นได้บ้าง
ไม่กำลังขุดอยู่เนี่ย
ลองขุดดูดิ
ขุดพอหาทางขึ้น
ถ้าผีต่อบล็อกเป็นไหม
ต่อไม่เป็น มันขึ้นอีกไม่ได้
ต่อ ต่อดิต่อดิผีธนูมันมายิงตูดมึงแล้วนะเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้มันไม่มีบล็อก
ขึ้นมาเร็วกูทุบเตียงแล้วเร็ว
มันไปไม่ได้ค่ะผีให้ก่อนนั่น
โอ้ยเฮียมันมันยิงกูต่อแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ก็บอกแล้วให้สร้างมาสูงๆกดสีอะไรสีขาว
มึงตกไปเองมันสูงมันไม่
สีอะไร
ฮะ
อันไหนเนี่ยดู
กดข้างบนไง เฮ้ยเฮียตายยังโง่ยังไม่รู้อีก เออเนี่ยแค่เนี้ยมาแล้วนอน
เคเกิดขึ้นนอนเลยนะ
นอน
ก็นอนแล้วเนี่ย
รอมันเช้าเออเช้าแล้วเพราะมึงเลยคืนนี้กูเลยลำบาก เดี๋ยวกูจะสร้างบ้านให้มันดีๆกว่านี้ละเพราะว่ามึงอะเข้าเกมช้า แถมไปตายโง่ๆแล้วเขาลงไปเก็บของอ๋อของหายอ๋อมันไม่มีของอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> กระจอกเกินเฮ้ยมีหนังสือใครไม่รู้หนังสืออ้วนน่าเลย
หนังสืออะไร
เขาเราจะสร้างบ้านเป็นที่สูง เราไปอยู่บนภูเขาดิ
ไม่เอาไม่อยากอยู่บนภูเขาอยากอยู่นี่
ขโมยเตียงกูไปเตียงหนึ่ง เอาคืนมา
อ่ะให้ละ
มึงจะวางทำไมไม่โยนมา
อ่ะแล้ว อ้าวเอาพี่ปั้นเก็บไว้ใช่ไหม
เออเก็บแล้ว เราจะเดินไปสำรวจกันนะอ้วน เขาช่วยอาขุดต้นบ้านต้นไม้ต้นหลังนี้ที
ฮะ
ช่วยอาขุดบ้านต้นไม้ขุดทั้งหมดเลยอะไรที่เป็นไม้เอาขุดทั้งหมด
เออ
เกือบอืม
ทำไม
โดนอะไร
เมื่อกี้กระโดด
โดนอะไรตี
อันนี้ก็ขุดเหรอ
ขุดให้หมดเลยเราจะย้ายบ้าน
ย้ายไปอยู่ไหน
เออเดี๋ยวมึงก็รู้เองแหละไอ้เหี้ยถามเยอะว่ะไอ้เหี้ยปฏิบัติก่อนถามดิ มากแต่อาจจะครับ ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่มีหินน้องเขา เราต้องไปขุดหินที่ภูเขาก่อนตามไม่มา
ปะ
ภูเขาจะมีหินเยอะแยะเลย เฮ้ยกูลืมไปเหี้ยพื้นโลกนี้มันต่ำน้องเขาอย่าจมน้ำนะไม่งั้นมึงจะตกโลกเลย พื้นโลกนี้มันต่ำเว้ย เราต้องข้ามสะพานอ่ะอ้วนเราจะขุดหินตรงนี้กัน
ไม่มีไม่มีที่ขุด
ไอ้ขุดเองน้องเขาไม่ต้องขุดหรอก
อันไหนคือหินอ่ะ
อันที่เรียบ
ที่เรียบๆอ๋อนี่
ๆมันใช้มือขุดไม่ได้
ได้
มันไม่ได้
เนี่ยผมยังได้เลยเนี่ย
ขุดแล้วมันจะไม่ได้หิน
เนี่ยได้มาแล้วเนี่ย
ถ้ามึงใช้มือขุดมันจะไม่ได้หินอันนั้นกูขุดให้มึงนั่นน่ะ มึงหลอยเก็บหินที่กูขุดอะดิ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ได้ไงจะทำไมจะไม่ใช่ ไม่เชื่อเหรอลองขุดดูดิ
เนี่ยได้อีกแล้วเนี่ย
มันไม่ได้ <laughs> เออ
เนี่ยได้ตั้งสองอันแล้วเนี่ยไม่ใช่อันที่พี่ปั้นขุดด้วย
ใช่หรือเปล่า
เนี่ยดูนะดูนะผมจะขุดให้ดู
อ่า
ดูนะดูไว้นะ
อ่ากูดูกูดูอยู่กูดูอยู่อ่ะ มีมีกี่อันตอนเนี้ย
ตอนนี้มีสามอันดูนะมันจะเพิ่มดูนะ
อ่าอ่าเพิ่มไหมอ่าเพิ่ม
ปุ๊บกระโดดอ้าวไม่เพิ่มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ฟุกเมื่อกี้ฟุก
ฟุกอะไรมึงมั่วละเดี๋ยวมึงบอกหินเนี่ยมันเดี๋ยวกูดูดิ
ใช่ไหมใช่หินไหม
อันนี้ไม่ใช่หิน
อ่าไหนหิน
อันนี้มันดินกรวดมึงมั่วแล้ว
หินอันไหนอันนี้เหรอ
หินอันที่มันเรียบๆกูก็บอกอยู่อันที่มันเรียบๆอันนี้มันมันเป็นหินแหละแต่มันเป็นหินไม่สะอาด
อันนี้เหรอ
อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยวัน ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้ยเย้ย
พี่ปั้นไปไหนอ่ะ
กูนิ่งหนีมาแล้วมันมีผีอยู่แถวนั้น
ก็เห็นอยู่ตอนนี้พี่ปั้นอยู่ไหน
กูแอบอยู่ ไปยัง
แอบอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย โอ้ มึงยืนอยู่ข้างหลังกูเลย
อันนี้คือผมสร้างบล็อกต่อไว้แล้วเนี่ย
อ๋อกันมาละ
เออกันไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วมึงออกยังไง
เขาขุดไง
ขุดดิ
ขุดดิไปยัง ไปแล้วใช่ไหม
ผ่านแล้วอายุนี่
ไปแท้ๆนะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอะไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่ใช่มาอีกแล้วเนี่ยเฮียมันมีหลุมตกโลกรู้ไหมเขาเรียกว่าอะไรหลุมตกโลกอะ
คืออะไร
เกมดูโลกจูมันจี้เรียกว่า มึงจะตกโลกเลยมึงจะกลับมาไม่ได้ของก็จะหายทั้ง ทั้งเบิดเลยถ้ามึงตกโลกนะ
รู้ได้ไงใครบอก
แล้วมึงจะขึ้นมาต้นเดียวกูทำไม
ไม่เอาอยากอยู่กับพี่ปั้น
ไปตัดต้นอื่น
กลัว
หวย
กลัวผี
กลัวพ่อกลัวแม่ เออตัดตัดตัดไปกูกลัวมึงก็ตัดไปทั้งนั้นอ่ะ ไปล่าสัตว์มึงก็ไม่ต้องมาล่ากับกูเนาะ
จะไป
งั้นเอาไปล่าสัตว์ ไอ้ไปล่าบัวล่าควายนะ
ไปเลยอย่าตัดไม้รอ
เอาน้องบอกกลัว ไม่มากับอ้ายหรอ
ถ้าผีมาผมก็จะกัน
เฮ้ย เฮ้ยกูเกือบตกโลกแล้วอ้วน <laughs> เรื่องอย่างลึกเลย
ถ้าตกโลกนี้วาร์ปไม่เป็นนะ
วันนี้ อะไรนะ
ถ้าตกพี่ปั้นตกโลกนี้ผมวาร์ปให้พี่ปั้นไม่เป็นนะ
อืม
ผมว่าเฮ้ย
ถ้าเจอบ้านแล้วอ้วนรีบมา
ที่ไหน
ถ้าอยู่ทุ่งกว้างทุ่งกว้างอะซาวันน่าเขาเรียก
ตรงไหน ฮะ
กูแลนไปได้ใส่กูด้วย
พี่ปั้นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ทุ่งกว้างซาวันน่า
ตรงไหนล่ะไม่รู้จัก
ตรงไหนไม่รู้มึงมาเถอะนะมึงเห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่ผีมานะมึงมีสะพานให้ด้วยอ้วนเออข้าววัวด้วยดิเชี่ยเห็นระหว่างทางก็ขัดข้าวหน่อย
นี่เหรอ
ไม่มีข้าวแดกมึงจะทำไง ฮะทำ
ไม่ต้องหนีเลยไอ้เจ้าวัวบ้านี่แน่
เก็บเนื้อไว้เยอะๆแกะไม่ต้องฆ่าก็อุ้ยอะไรดำๆอุ้ยถังขยะว่ะ
โอ้ยพี่ปั้นหลอน
สะพานให้ด้วยนะอ้วน
เอออันนี้มีสะพานอยู่เด้
เจอบ้าน เฮ้ยมีที่ย่างย่างเนื้อด้วยอ้วน
เฮ้ย อยู่นี่ดีเนาะ
ไอ้ย่างเนื้อแกะไว้ก็รอ
ใครมาสร้างไว้วะ
เออเออกูเจ็บกูถือไฟลวก ในบ้านมีเตาว่ะในบ้านมีเตียงหนึ่ง
เออทำไมไม่สร้างอุ้ย
โอ้ยมีของด้วย
พี่ปั้นปิดประตูเมื่อกี้เมื่อกี้มันสั่น
ตัวอะไรมา
เมื่อกี้มันสั่น
วะ น้องเขารอเนื้อถ้าเนื้อสุกมันจะเด้งเลยน้องเขาไปรอเนื้อนอกบ้าน
แป๊บนึงขอเก็บของก่อน
จะยักเนื้อก่อน ไอ้มันไม่มีถ่านขอยืมถ่านในบ้านแล้วกันนะ
ผมมีถ่านอยู่นะหนึ่ง
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยเฮียเตรียมถ่านไว้ให้กูด้วย
เอาถ่านไหม
ตอนกูฟังกูจำเห็นได้กู
เอาถ่านไหมพี่ปั้นนี่ผมมาถ่านให้ดูนะ เนี่ยนะไปเอา
ถ่าน เออเอาเอามาเอาน้องเขาไปรอเนื้อข้างนอกดิสุกยังไปดูดิ
เฮ้ยสุกแล้วนี่
สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ โอ้เออไฟลวก เอาเดือดจนไฟลวกเนี่ย
จะลวกบอกอ้วน
มาเอานะพี่ปั้นมาเอา
โยนมานอกบ้านโยนมานอกบ้านเดี๋ยวย่างเพิ่ม
เอาเนื้อที่สุกแล้วนะ
อืม อันนี้สุกเดี๋ยวมึงเอาเนี้ยดิบไหมกูทำไมอ่ะแล้วกูกินข้าวก่อนกูแล่นไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังเอาให้ อ่ะ เอาพี่ปั้นเอาเนื้อสุกไปย่างให้ผมด้วยดิเอาเอาเนื้อดิบไปย่างให้ด้วย เนี่ยอันนี้ด้วย
ตอนนี้กูกินเนื้อก่อน
เอาไปย่างให้ด้วย อันนี้ด้วย ฝากย่างหน่อย
เขามาเนื้อสุกเอาเขาไว้กินเอาไปลองกัน เราเราดูเนื้อข้างนอกอะที่มันย่างอยู่เนี่ยอุ้ยเสร็จแล้วว่ะ เออไฟลวกกู
กินข้าวยังไงนะ
นี่มีแป้งข้าวด้วยอ้วนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไง นั่นไงพี่ปั้นเชื่อยัง
อ้วน เฮียอ้วน
เข้าบ้าน
มึงดูมันเต้นอยู่นอกบ้านเนี่ย
เข้าบ้านเธออย่างเงี้ยเข้าบ้าน อย่างเงี้ยเข้าบ้าน
ถ้ามันวิ่งมาทำไง
เข้าบ้านปิดประตู
ถ้ามันทำลายบ้านได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่า มันหายไปแล้ว
ปิดประตูเลย
ยังมันหายไปกลัว มันอยู่ใกล้กว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยมันอย่าออกไป
ปิดสิ
มันมันอยู่ปีนี้ มันใกล้กว่าเดิมอีก ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งกูออกไปกูนึกว่าหายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไร
พี่เปิ้ลได้อัดคลิปไหม
กวาดอยู่เนี่ย เฮ้ยมันอยู่นอกบ้านวะอย่าไปใกล้อย่าออกมาจากหน้าต่าง
อุ้ย ทำไมประตูบ้านทะลุ
กูขุดดูเองกูว่าจะดูสักหน่อยว่ามีตัวอะไรอยู่ตรงไหน ไปยังวะ
เปิดประตูไหม
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยอ้วน เปิดมันก็เข้ามาดิอ้วนกูบอกไว้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย โคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้
เอาแล้วใครเปิดประตู
เปิดดูไว้ก่อนว่ามันไปยัง
ควรยังอยู่อยู่เลย
ทำไมข้างนอกมืดๆอย่านอนข้างในเนาะ
เอาข้างในนี่แหละ
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ดิ
พี่ปั้นสร้าง ปิดเลย
เออปิดไว้ก่อน
บอกไว้เลยพี่ปั้นสร้างเตียงให้หน่อยดิ
แล้วนอน ได้เลยได้เลยวันเราจะนอนกันคืนนี้หลบดิออกอย่าบอก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่มีแป๊บอย่าบอกเออมึงนอนมึงนอนตรงไหน
นอนทางตรงนี้ดีกว่าพี่ปั้นนอนเตียงที่เขาเอาสร้างไว้ให้เลย
นอนเลยนอนเลย
มืดแล้วเหรอ
มืดแล้วมืดแล้วมันนอนได้ก็มืดแล้วดิ ไอ้อ้วนแม่งโคตรหลอนเลยว่ะเมื่อกี้แม่งแบบ มันแบบ มันเหยียบเข้ามาทีละนิดทีละนิด
เมื่อกี้ก็โผล่อยู่หน้าต่างนี้
ไปยัง ไปยังมึงกล้าออกไปไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มึงกล้าออกไปไหม
ไม่กล้า
ไม่กล้าเหรอ
ขอส่องดูตรงหน้าต่างแป๊บ
เฮ้ยอย่าบอกมันยังไม่ไปจอฟันๆเนี่ยไม่ไปปะเนี่ย
อุ้ย ไม่ไปอย่างเงี้ย
ปิดประตูก่อนไอ้เหี้ยมันเปิดประตูไม่เป็น เขาดูไว้ส่องไว้ก่อนส่องไว้ก่อนมึงอ้วน โอ้ยมึงอย่าทุบกล่องดิ
เกือบเกือบอยากทุบกล่องออกอะเกะกะเปิดดูทางนี้ได้ไหม
อาจจะเก็บเนื้อไว้ในกล่องนะอ้วน
ขอเปิดดูตรงนี้แป๊บนึง อันนี้เห็นตรงประตูด้วยจะได้รู้
จัดเรียงได้น่ารักแต่ว่ากู <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองออกไปข้างนอกนะ
เออ
งั้นเขาถ้าไอ้ตายน้องเขาอันนี้ด้วยเนาะ
อันวาร์ปเหรอ
ฮะ
วาร์ปเหรอ
ไม่วาร์ปเฮียอะไรล่ะ
ถ้าผมตายคืออะไรผมต้องอะไร
เดินมาเอาเองดิเฮียจะวาร์ปทำไม เฮ้ยไปแล้วไปแล้วปิดปิดประตูปิดประตูไว้ปิดประตูไว้ แล้วเราเราทำกระจกไหมวัน
ทำดิ
ถ้าบ้างแบบมันจะเอาไว้ส่องผีอ่ะน้องเขาออกไปปะน้องเขาทำไม่เป็นหรอก
ดีดีดี
เขาดูแปลงผักเรานะเรามีแปลงผักให้ฟรีด้วย
ไหนเออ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 ไหน
ไม่เห็นเราไป ไปปะ มันแปลงผักมึงไม่ดูอ่ะ
ไม่ไหนวะ
ทางซ้ายของบ้านอ่ะจะมีแปลงผัก
อ๋อเออใช่
เฮ้ยเชื่อว่าน เจอหลุมศพ
ฮะ ไหน
ไม่อยู่เลยน่ากลัวขนลุก
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน
อยู่หลังภูเขาหนุ่นนะ
เอาไงอะเจอเดินไปยังไงให้มันเจอหลุมศพ
เฮ้ยเฮ้ยจอเหี้ยอะไรสั่นอยู่อ่ะ
พี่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 ปั้น
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
ขึ้นหนีดิ
วิ่งดี เฮ้ยมันวิ่งเฮียอะไร
กลัว
ไอ้เหี้ยอ้วนกูเข้าบ้านกู
ปิดประตู
มึงตีกูทำไมไอ้เหี้ย
ปิดประตู
โอ้ยเหี้ยมันอยู่หน้าบ้านเลย อย่าเปิดนะมึงไอ้เหี้ยเปิดกูตายนะเนี่ยกูปุดแม่งเลย ไอ้เหี้ยอ้วน โอ้ยเหี้ยมึงตีกูออกไปดีนะกูยังรอดอ่ะ โอ้กู ไอ้เหี้ยเอ้ย ตีกูหาพ่อ ไอ้ฝันเอ้ย ไปยังวะ
ยังไม่ไปนะพี่ปั้นเห็นไหมนะมันยังอยู่หน้าบ้านเราอยู่เลย
มันอยู่นอก
มันเดิน
ตัวอะไรอ่ะ
มันเดินวนบ้านเราทำไม
เฮ้ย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 
ก็นี่แหละที่ผมบอกพี่กลัวมันยังไม่ไปอ่ะดิ
ไปแล้วหรือเปล่า
แล้วใครเปิดประตูอะ
กูเนี่ยแหละจะเปิดดูมันอ่ะมันไปยังอ่ะ มันเหี้ยล่ะ
จะไปแล้วหล่ะไม่เห็นขนาดเนี้ย
เงียบแล้วไปแล้ว
เอ้า
สักพักมึงไปเจอมันอยู่ไหน
ขึ้นมาบนเสาขึ้นมาบน
และไอ้ดำๆข้างบ้านเราคืออะไร
ไม่รู้
เอาไปดูแบบ
เนี่ยขึ้นมาบน เออว่ะหลงศพรู้ไหมมันเกิดอยู่ตรงไหน
หืม
หลงศพมันเกิดอยู่ตรงหลุมศพด้วย
ก็นั่นไงลุงผมมึงไม่เห็นหรอ
ก็ใช่มันเกิดอยู่ตรงนั้นก็ที่ผมเห็นมันเห็นอยู่ตรงหลุมศพพอดี
ใครจะไปทุบก็ไปทุบบอกกูไม่ไปอ่ะคนหนึ่ง <laughs> ไปทุบเองไปวัน เผื่อกูทุบปุ๊บมันมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาอีกนะ
พี่ปัดไปเลยผมไม่ไปกลัวดี
น้องเขาทำไมน้องเขาไม่ออกนอกบ้านเลย
ไม่เอากลัวผี
กูหาอะไรอีกมีอะไรให้มึงกลัวไหม
ใครเอามา ใครเอาไฟไปตั้งไว้วะไปตั้งไว้ใต้น้ำพี่ปั้นเดี๋ยวใครเอาไฟไปตั้งไว้ใต้น้ำ
ห้างไปผ่านดีไหมอ้วน นะ
นั่น มีห้องเก้าอี้ให้นั่งเล่นเว้ย
ไฟไป ไฟไปตั้งไหน
นั่นน่ะใต้น้ำตรงนี้ดู นั่นน่ะใต้น้ำมีห้องเก้าอี้ให้นั่ง
ก็ ไม่รู้ดิกูไม่ได้วางไว้น่ะ
พี่ปั้นหรือเปล่าวางอ่ะ
คนกูไม่มีตะเกียงนะ
พี่พี่พี่เดี๋ยวเอ้าเมื่อกี้ตัวอะไรวะ
ผีมันไม่ได้วางเองหรอกไอ้เหี้ยผีที่ไหนวางบล็อกได้
อันนี้อาจจะเป็นบ้านคนอื่นหรือเปล่าแต่ว่าไม่มี
น่าจะมันมันมีอยู่แล้วหรือเปล่า
อาจจะใช่โอ้โห
หน้าบ้านมันยังมีให้มึงเลยแล้ว
ใช้ถ่านนะเนี่ยใช้ถ่านสร้างหลังคานะเนี่ย
เดี๋ยวหลังคาพังเนี่ย
หลังคาไม่ได้พัง
ไหนหลังคามันฐานหาอะไรหิน ไม่เห็นปราสาทนั่นแม่งแม่งเป็นฐานหมดแล้วไอ้เหี้ยดำๆ
อ้าวเหรอ เออปราสาทเป็นฐานไหม
ฐานหินไอ้เหี้ย ฐานพ่อมึงสิ
อ๋อไก่กำลังจะพูดว่าพี่ปั้น
เขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันฟันอีกแล้วกูออกกลับอ่ะ
พี่ปั้นเข้าบ้านเถอะ
แม่งเฮ้ยหมอกเริ่มมาอากาศเริ่มมี หมอกเริ่มมาอากาศ
เข้าบ้าน
<laughs> อากาศเริ่มมี
อยากดูตรงหลุมสูบแต่ดูไม่ได้อะดิ
มันมันฟันฟันอีกแล้วอ้วนเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูวางบล็อกก่อนนะ แล้วครับเพียมไฟก่อนไอ้ดูวิธีครับก่อน โอ้ใช่ไม้เหรอได้อยู่
พี่ปั้นเอามาแล้วมาแล้ว
อะไร
เมื่อกี้เจอตัวอะไรไม่รู้
ไหน มึงบอกกูดิ กูมึงจำคำพูดกูได้ไหม
อ๋ออย่าไปทัก
เนี่ยมึงทักหากูพี่แตกอย่างแล้วเจอตัวอะไรแปลกๆ
เออผีนะ
ไอ้จะได้หนีหนีง่ายๆเผื่อผีมา วางแล้วไอ้เหี้ยอ๋อ มึงจะยืนดูทำไมอ่ะ
สักพักคืนต่อไป
น้องเขาอาสาไปย่างเนื้อข้างนอกไหม
ไม่โนไปเองเลย
มึงกลัวอะไร
ว่าขอ อี พี
ผีไม่มีอยู่จริง กูบอกแล้วใช่ไหมแอฟริกาไม่มีผี
ฮะ
ตัวกูโดนไฟลวก ว้าพองเหรอ อ้วนครับ
ครับเมื่อกี้พี่ปั้นได้ยินเสียงอะไรไหม
เป็นอะไร เอออ้วนไปไหนอ่ะ
ดูนี่
อ้วนมึงกล้าออกไปข้างนอกไหม
ไม่พี่ปั้นไปเลย
โอ้ยเมื่อกี้กูเห็นตัวอะไรแปลกๆโอ้งัวน้องวัว เดี๋ยวไปฆ่าวัวดีกว่าเห็นผีอะไรบอกอ้ายนะ หรือเพราะเราฆ่าสัตว์เยอะผีมันเลยออกล่า
เนื้อเนื้อสุกแล้วพี่ปั้นมาเอาเนื้อด้วย พี่ปั้นพี่ปั้น
ไอ้เหี้ยกูฆ่าสัตว์ปุ๊บแม่ง
เอาเนื้อก่อนเอาเนื้อ
เอาแล้วกูเอาแล้ว กูเอาแล้ว อ่าอาจจะแบ่งเนื้อให้น้องเขานะ
ตอนนี้ไม่มีอาหารเลยอาหารหมด
เขาจะจะได้กินเนื้อหมูเลยอร่อยอร่อยเลย
ตอนนี้อาหารหมด
เนื้อหมูอร่อยอร่อยเอาไปกิน
ไหน ไหน
อยู่ในตัวมึงไงหาดูเดี๋ยว
เอามาแล้วมาแล้วเพิ่งมาเมื่อกี้
หนาว เออเรามีไฟฉายด้วยนี่บะ
ใช่เรามีไฟฉายด้วย
ก็ใช่เนี่ย
เขาก็มีมาให้มีทั้งแท่งไม้ตั้งแปดอันไปแล้ว
แปดอันถูกแล้วเลยบ่
ฐานมีแปดอันเจ็ดอันแปดอันแปดอันใช่ไหม
เขานอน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 มืดแล้วนอน
รู้ได้ไง
หมอกไงไอ้เหี้ย
ชายผู้มากับหมอก
เออเดี๋ยวชายผู้มากับหมอก มันจะโผล่
เออยังไม่เคยเห็นชายผู้มากับหมอกเลยนะ เห็นแต่หมอกกับพี่ปั้นยังไม่เห็นผู้ชายที่มากับหมอกเลยนะ คืนแรกผ่านไปด้วยดี
ช่างหัวชายผู้มากับหมอกมาดิต้องเขาไปดูผักดิ ทำไม
ในน้ำอ่ะมันมีไฟอะไรไม่รู้แปลกๆอยู่
อ้วน
หื
ดินถล่ม
ทำไมใครทำ
ไม่รู้ไฟมันถล่มตกโลกไปเต็มเลย ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเมื่อกี้ไฟมันถล่มตกโลกเลยน้องเขา
นี่ปั้นตกไหม
ไอ้ไม่ตกไอ้ยังรอด แต่ไอ้เก็บหลับอ่ะ
จับตกใช่ไหม
ไม่
พี่ปั้นย่างเนื้อไหมเหรอ
หืม
พี่ปั้นย่างเนื้อไหมเหรอ
พูดใหม่ดิ
พี่ปั้นย่างเนื้อไว้เหรอ อยากรดน้ำต้นไม้อ่ะ หมอกมาแล้ว
คุยบอกมาแล้วถ่ายผู้มากับหมอกไอ้เหี้ยปิดประตู ปิด ไอ้เหี้ยมึงไปติดขัดกูทำไม โอ้โหถ่ายผู้มากับหมอกมาแล้ว โอ้ยเย้ย มึงไม่เห็นนะอ้วน กูบอกแล้วชายผู้มากับหมอก โอ้ย เนี่ยเขาว่ามึงอ่ะทักว่าหมอกมาแล้ว อย่าไปใกล้กำแพงนะมันตีทะลุนะ
อ้าวทำไมกำแพงทะลุ ทำไมกำแพงเปิด
ไหน
ใครมาทำกำแพง
ใช่มันทำร้ายแล้วเป็นอย่างเงี้ย
พี่ปั้นผมวางอันนึงนะผมวางไว้แล้วอันนึง
เฮ้ยชายผู้มากับหมอกพังบ้านกูแล้วเอาแล้วพวกมึงอ่ะพวกเขา เออแล้ว
พี่
มันจะหายไปยังไงอ่ะทีเนี้ย
นอนได้ไหมเนี่ย
นอนเหรอ
นอนก็ไม่ได้เนาะ
นอนไม่ได้ไอ้มัน <laughs> แต่ผู้มากับหมอกมันจะไม่หายไปจนกว่า ภาพดำๆเราจะหายไป ชายผู้มากับหมอกมันโหดมากนะอ้วน
กลัวดี
<laughs> ขนลุก ฟันก็ใหญ่ๆอ่ะ
ใช่พูดแล้วขนลุกเลย
ฟันใหญ่ๆเหยินๆอ่ะ
ไหน
ผีฟันเหยินอ่ะ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยไฟใหญ่ๆเยินๆ
มัน มันวิ่งรอบบ้านเราอยู่อ้วนอ้วนอาจจะไม่เห็น
เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาอีหลีด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่ โอเค รอด
ดำดำหายแล้วดำดำหายแล้ว
ใช่หายแล้วอ้าวทำไมไฟเราหาย ไฟเราหายด้วย
ไฟเราหายผีมันพังไฟเราไงมึง
ไม่ใช่ไฟอันนี้นะไม่ใช่ไฟที่ขนลุกๆนะ
นั่นแหละไฟเราหายอย่าบอกมันพังแคมป์ไฟกูอีกโอเค
ใช่ใช่ไฟ
เกี่ยวแล้วไอ้เหี้ยกูจะไม่สร้างใหม่แล้วถ้ามันพัง
ทางไฟอันนั้นอะที่ว่าวางอยู่ตรงนา
นอนอยู่ตรงนา
วางอยู่ตรงนั้นอะ อยากสร้างบ้านหลังใหม่อ่ะ
ทำไมหรอ
รู้สึกบ้านมันแคบเกิน อือหือจอสั่นเต็มๆเลย
เขาเกะกะหรอ
ไม่มันอึดอัดอ่ะ
งั้นไปลองไปอยู่บนปราสาทไหม
ไม่ไปมันไม่มีที่ให้อยู่
ไม่มีที่อยู่หรอ
อยากสร้างบ้านหลังใหม่อ่ะ
งั้นน้องขอเราจะสร้างบ้านเป็นอะไรดี
สร้างบ้านแบบ ขอแบบไม่มีผีก่อนได้ไหม
แต่ไม่มีผี
เออแล้วก็ค่อยมาเป็นแบบผีแล้วก็ค่อยเข้ามาเป็นแบบผี
ไม่สร้างไปมีผีไปเนี่ยสนุก